แต่แต่ที่จริงก็คือหวานแล้วนะคะ
ร้านเลยเนาะ
ลองชิมไหมคะลองชิมดูค่ะ
ชิมชิมชิมกัน การันตีนะครับ
เขาจะเป็นเที่ย
นี่ครับ อือหือกรอบมาก
ใช่ค่ะถ้าแดดจะ
เราจะชิมกาต้นดู ขออนุญาตนะครับ ตอนหนึ่งอันหนึ่งชิมนะครับ <laughs> กรอบไหมครับฟังเสียงครับพี่น้อง อือหือ อีดอนสวัสดีครับ ไหนนอกคน คนอยู่ไหน โอ้ นี่ครับ ไม่ได้มา สัมภาษณ์พี่เขา ดูครับนี่ครับ โอ้ หน่วยอวบเป็นอะไรพี่ดอน โอ้โห โอ้โห สุกแล้วครับ จากที่เรามาสัมภาษณ์พี่เขาวันนั้น โอ้โห ดูไปเรื่อยครับ นี่ครับ สุกแล้ว ซูมซูม นี่ครับ หลังจากที่เรามาสัมภาษณ์พี่เขาวันนั้นครับ เริ่มสุกแล้วครับ ไหนนอกเจ้าของสวน สวัสดีพี่ นะ วันนี้วันนี้จะมาเยี่ยมชมสวนอีกตอนสุก
อ๋อนี่ค่ะข้างนู้นค่ะกำลังเปิด
เออกำลังเปิดเห็นเปิดอยู่
จ้ะพอดีมันตกทุกวันฝนตกทุกวันมันเปิดไม่ได้
โอ้ ยฝนตกทุกวันเนาะ
ตอนนี้โอ้
ตกทุกวันโพด
อย่างลำบากเลยสวนทยอยเปิดแล้วก็เอาลูกร่วงที่มันร่วงออก เพราะว่ามันต้องเอาออกไม่งั้นมันก็มันจะเน่าใส่กันนะคะ
มันจิตติดกัน
ใช่ แตกแล้วมันก็จะ
นี่ครับ มันจะปริ
ลองชิมดูค่ะ
อืม โอ้ลูกใหญ่มากเลยแต่ละลูก ปริแล้วเวลามันเป็นแผลมันมันเน่ามันจิตรวมกันมันตรง
ใช่ค่ะมันจะมันจะไหลมันจะไปหากันแล้วเราต้อง เอาลูกร่วงออก
เอาลูก
เขย่าแบบนี้นะคะให้เขาออก
เขย่า คือตอนนี้คือทยอยเปิดเพราะว่าไม่กล้าเปิดเยอะ
ใช่ค่ะฝนมา
ฝนมาแล้วมันเอาหุ่มไม่ทัน
เราปิดไม่ทัน <laughs> ใช่จ้ะ
อืม อืม เออว่าวันนึกว่าจะซุกซุกเต็มแต่ยังยังยังเนาะทยอยซุก
คือปกติถ้าถ้ามีแต่แดดนะคะเขาจะสุกพร้อมกันทั้งหมดแต่พอดีมันมีฝน
ครับ
ฝนแล้ว
ฝน
เขาจะสุกไม่พร้อมกันจะมีเขียว
อืม
มีเขียวมีเหลืองแต่แต่แบบเจ้าก็จะเริ่มเป็นแบบนี้ถ้าเจอฝนมากๆก็จะแตกเยอะแล้วก็นี่ด้วย
มีเหลือง อืมตอนนี้ก็
ค่ะ
มีเน่านะ ก็แตกแล้ว
นี่แหละค่ะเราต้องเอาทิ้งลูกแบบนี้ต้องเก็บทิ้ง
ทิ้ง
พอเราเอาไว้แต่อันนี้
อืม นี่จะเอาอันนี้จานนี้ยังใหญ่เลยนี่
อันนี้ อันนี้เด็ดไปเบิ่งแล้วนะคะ
โน้ตยังไงปลายมันหายไปนะ
ใช่ค่ะ ตัดตัดส่งลูกค้าเบิ่งแล้ว
อ๋อ อืม นี่ครับ นี่ครับไป
เห็นไหมคะ
ไปไปไปดูในช่อช่อไหนครับเดี๋ยวไปดูช่อดี
ช่อใหญ่นั่นเขาเอาไปแล้วมั้ง
เอาไปแล้วนะที่ว่า ช่อให้ไล่งาม
ใช่ค่ะใหญ่ๆนะเอาไปหมดแล้ว ทำรุ่นประมาณนี้
เก็บขายยังครับวันนี้
เก็บค่ะ
อืม
กำลังจะไปส่งลูกค้า แล้วก็ไปส่งเคอรี่ด้วยแล้วก็
อ๋อไปส่ง ส่งต่างจังหวัดด้วย
ค่ะ ไม่รู้คิดหรือยังค่ะนี่
มีจันใหญ่มาก โอ้ อันนี้มีคนจองยังครับนี่
เขาจะ ยังค่ะ
ยังเนาะ
ยังไม่ทันได้ยังไม่ทันได้เข่าสีมากเท่าไหร่เพราะว่าฝนตกทุกวัน
ยังไม่ได้
ใช่ค่ะนี่เขาก็จะร่วงแบบนี้
อันนี้มากเท่าไหร่ อืม นี่ครับ
แต่ที่จริงก็คือครบร้อยห้าสิบวันแล้วนะคะวันที่สิบห้าเดือนเจ็ด
เนาะครบเลยเนาะพี่เนาะแต่ว่าอากาศเนาะ
ใช่ อากาศปีนี้ฝนดีมากทำให้ผลผลิตเรามัน
ฝน
สุกช้า
ลูกชาไม่เป็นไรกลัวแต่มันมันเสียหายนี่
มันไม่ใช่อย่างเดียวค่ะทั้งฝนมันก็จะทำให้แตกร่วง
อืม อืมอืมแตก
แต่แต่ที่จริงก็คือหวานแล้วนะคะ
หวานเลยเนาะ
ลองชิมไหมคะลองชิมดูค่ะ
ชิมชิมชิมกัน การันตีนะครับ
เขาจะเป็นเที่ย
นี่ครับ อือหือกรอบมาก
ใช่ค่ะถ้าแดดจัดๆเขาจะเพิ่มความหวานกว่านี้อีก
อืม
อันนี้ยังไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่
หวานเลยครับ
หวานกรอบค่ะเพราะว่าดินเรามันเป็นดินดินเหนียวไงค่ะ
อืม มันเหนียวเนาะดินภูเขาไฟ
ดินเหนียวมันก็เลยใช่ค่ะมันมันจะ
เออชาติเยอะนะครับใส่ปุ๋ยขี้แพะด้วย
รสชาติ ค่ะ
อืม
เด็ดเลยค่ะเด็ดจากต้นชิมเลยก็ได้ค่ะ
อ๋อครับ อืม
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเปิดทางนี้ให้ดู
ไปไปไปยังไงอีก
ไหนแม่เปิดได้ไหมวันที่วันที่เท่าไหร่ หก ค่ะ
ขาย
คือเอาคัดเอาลูกที่มันเกลี่ยจัดส่งลูกค้าค่ะ
ครับ ถ้าที่จันทร์มันสุกแก่จัดลูกที่แก่จัดส่งลูกค้านะครับ
ใช่ค่ะ
ของอินทผลัมพนมรุ้งนะครับ นี่ครับ
ขอบคุณ
ก็ทักเพจมาได้นะครับเดี๋ยวขึ้นเพจให้อีก นะครับ ทักเพจทักเบอร์โทรมาครับ ลูกค้าเก่าทยอยส่งเลยเนาะ ค่าเก่าลูกค้าที่เขาสั่งมาเนี่ยครับอืม
นี่ก็คือจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ
โอ
นี่คือ้เกรดจัดค่ะเกรดจัดเรา
ย แกจัด
เราไม่ได้คัดแล้วที่นี่เจอฝนเขาก็จะเป็นแบบนี้
อืม
แต่ถ้าปกติถ้าไม่มีฝนเลยเขาเกรดจัดซุกแบบนี้จะหวานมาก
ครับผม
แต่ตัวนี้คือเจอฝนค่ะคือมันจะทานไม่ได้แล้ว
โอ้ตัวนี้ หวานกรอบมาเนี่ย
ใช่ค่ะ
อืม โอ้ ฝนฝนตกทุกวันเลย เย็นมาตกเย็นมาตกเลยโอ้ย ทำไงได้เนาะ อืมปีนี้
ทีนี้เจอพายุค่ะ
พายุเข้าอีก
นี่ก็กำลังมาเนาะ
กำลังมาอีก <laughs> โอ้ย
ใช่
จัน
ค่ะ
บาฮีสีเหลืองเนาะ
ค่ะปลาหิน
บาฮีสีเหลืองเนาะ
ปลาหินเนื้อเยื่อ
เนื้อเยื่อครับ
ค่ะแลบ ดี พี ดี ค่ะ
ครับ นี่ก็เยอะเยื่อ
อันนี้ไม่ต้องเปิดแล้วนะคะเปิดแล้วค่ะ
เนื้อเยื่อ จากจากต่างประเทศเนาะพี่เนาะส่งมา อือหือ นี่ครับ จันใหญ่ไฮไลท์ตอนนั้น ลูกส่งลูกค้าไปแล้วครับ อืม
สวยมากค่ะลูกใหญ่ อืม อืมสวยมากจะเจอปวด
อืมเนาะอืม ฝนตกมันยังยิงพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ร่วง
แล้วมันจะเป็นอย่างนี้มันก็จะติดกันเราต้องเปิด
เปิดแล้วก็เขย่าลูกให้มันร่วง
ค่ะเขย่าลูกๆทิ้ง แต่ตอนตอนนี้คือเราจะคัดเป็นลูกที่เกรดจัดส่งลูกค้า
อ๋อ อืม
ค่ะ
ที่เป็นอันนี้เนี่ยเขาเรียกอะไรนี่ตรง
ไอ้นี่เป็นเส้นนี่ บางบางจันก็ตัดได้ค่ะคือมันแก่จัดแล้วเราก็ตัดเป็นเส้นส่ง
ตัดเป็นเส้นเอาเพราะมันสุกไม่เท่ากัน
ค่ะ สุกไม่เท่ากันแต่ถ้าถ้าต้องการก็คือแบบเป็นคัดลูกเลยก็ได้ค่ะ
สุกไม่พร้อมกัน
คัดเอาลูกที่เขี่ยจัดใส่กล่อง
อ๋อ ที่ที่แกจัดที่ที่ไม่ต้องเอาเป็นพวงเป็นลูกเออขายไง
ใช่ค่ะ คือของเรามันไม่ใช่ลูกร่วงคือเราคัดเอา
คัดคัดเก็บเก็บที่มันสุกจัด
ค่ะ คัดที่เขี่ยจัดเลย
ที่อยู่กระจันนี่แหละครับ
ใช่ค่ะ
จะส่งให้ลูกค้าเพราะว่า มันสุกไม่เท่ากันเนาะต้องหาวิธีนี่ นี่ครับ
ถ้ารอให้สุกพร้อมกันก็คือร่วงค่ะ
อืม
นี่ค่ะลูกเก๋จัดลองลองดูค่ะ เหมือนกันทุกต้นรสชาติเด็ดเลยค่ะลูกไหนก็ได้เด็ดชิมเลยค่ะ
อืม เนี่ยจะชิมจากเดือด
ค่ะ
นี่ลูกนี้นะครับผู้ชมนี่
เอาเลยค่ะลูกไหนก็ได้เหมือนกัน
อืมโอ้
เหมือนกันทุกต้น
อืมเหลืองงามมาเนี่ย ฟังเสียงกรอบมา อือหือกรอบเลยครับหวานเลย
หวานฉ่ำกรอบ
ไอ้ที่เป็นลูกนี่ขายยังไงพี่
พี่ขายกล่องละร้อยจ้ะ
กล่องละร้อยเนาะ
ครึ่งกิโลค่ะ
ครึ่งกิโลเนาะ
ค่ะกล่องละร้อย
อืม เอานุ่มแพ็คแพ็คอยู่ไหม
อ๋อมีค่ะ
มีเนาะเดี๋ยวไปอุดหนุนพี่
เอาสดๆอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
เดี๋ยว
อันนี้คือ
อันนี้ก็ใหญ่ครับ
อันนี้ตัดไปเบิ้งก็มี <laughs> ค่ะ
เราเป็นตัดไปแล้ว อันนี้จานนี้ประมาณกี่กิโลพี่
อันนี้ประมาณสิบ
สิบเนาะสิบได้วู้
ค่ะสิบขวบประมาณนี้แหละค่ะไม่เกินนี้หรอกค่ะประมาณสิบขวบ
อืออืม
แต่ปกติคือ
อืม
วันเขาถึงหมดแล้วค่ะสิบสองสิบสาม
เนาะ สูงเมดแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ได้เขียนไว้ร้อยห้าสิบวัน
ร้อยห้าสิบวันแต่นี่มันไปร้อยหกสิบ
แต่
ร้อยหกสิบกว่า
ครับ
แต่ก็
ตอนแรกเป็นวันที่เท่าไหร่ยี่สิบ ปลายปลายเดือนมิถุนา แต่นี่มันเลยมาเนาะ
ค่ะ
เข้ากลางเดือนกรกฎาแล้ว โอ้ช่อนี้ก็ใหญ่จานนี้ก็ใหญ่นะครับ
ต้นนี้ ต้นนี้เยอะ ปีที่แล้วต้นนี้ออกสิบเจ็ดตันค่ะ
อืม เจ็ดจาน
ค่ะ
อือหือ
แต่ปีนี้ออกน้อยเพราะเขามีเขามีหน่อมา หน่อเขาก็เลย
เอาออก
แย่ง สวยกรอบอร่อยชิม
อืม เหลืองอืม
ชิมดูค่ะ ชิมอิ่มเลย เอาตรงนี้ก็ได้ค่ะ
อืมเนี่ย
ตรงนี้ก็ได้
โอ้โห อืม เหลืองสวยงาม ไปถนนนะได้ตรงนะ อือหือ กำลังปลูกเพิ่มนี่พี่ข้างหลังลงเลยโอเค
ตรงนู้นทุเรียนค่ะ
โอ้ทุเรียนโอ้ ลองปลูกทุเรียนดูนะครับ
ลองดูเห็น ดกทุกต้นค่ะ
นี่ครับ
ที่จะดกดก
ฝนตกมามันจะร่วงอย่างนี้นะครับ อืม
นี่ค่ะฝน ทำให้เขาร่วง
ต้องเปิด ลำบากครับฝนตก
ใช่ค่ะ
เปิด พอเปิดเยอะก็ไม่ได้ เพราะว่าถ้าฝนมาก็คลุมไม่ทันอีก
จ้าเดี๋ยวฝนจะ
โอ้ยปีนี้
แตกกระร่วง
อืม อินทผลัมให้ว่าทำง่าย
ยากค่ะตั้งแต่ขั้นตอนแรก
<laughs>
<laughs> ตั้งแต่ผสมเกสร
อืม
คัดลูกใส่ลูกแล้วก็มาห่อมา ดูแลเขาอีก
อืม
นะคะ
อืมครับ
ลูกเขาสุกมากแล้วเพราะว่าวันเขาถึงแล้ว
อืม
เดี๋ยว เขาจะลองให้ แต่มันอาจจะเหมือน
โอ้มันก็ตรง
ฝั่งด้านนี้นะคะ
ครับผม
ลองดูมันไม่เน่านะคะแต่มัน
นี่ก็ถึงเลยนะ
ใช่ค่ะ
อืม หวานมากเลย
นี่คือเขาสุกแล้วค่ะ
อืม
แต่พอดีเขาฝนไงคะฝนเขาก็เลยทำให้แบบนี้ ที่จริงถ้าไม่ฝนลูกพวกนี้กินได้อร่อยมาก ที่เจอฝนก็เลยเป็นแบบนี้
อืม
เจอฝนค่ะ แต่เราไม่ต้องกินข้างล่างค่ะ
นี่ครับ ผม แฮดก็เรียกว่าภาษาลาวเรียกแฮดแฮดแฮดคอนะครับ <laughs> ตอนนี้หวาน
เออ มาพูดลาวได้เลยนี่ พูดลาวได้เลยนี่ค่ะ
ครับ ผมอุบลครับ
หืม
ผมอุบล คนอุบล
ที่ร้อยเอ็ด อยู่กับร้อยเอ็ดค่ะป้ามา ป้ามาจากร้อยเอ็ด
อืม ยูโรเอ็กก็มีสวนด้วยพี่
ร้อยเอ็ดเป็นตัวผู้จ้ะ
อ๋อ ไอ้ไอ้ไอ้เกสร
ค่ะ
ไปผสมสวนเจ้าของก็ขาย
จ้ะจ้ะ
เกเกสร โอ้ยเขาเรียกไงเกสรเนาะเกสรตัวผู้
ค่ะเกสรตัวผู้ อันนี้ตัวเมีย
สมสวนตัวเองด้วย
ค่ะ
ประหยัดนี่ครับ เพราะว่ากิโลหนึ่งก็เป็นหลายหมื่นเป็นหมื่นเนาะพี่เนาะ
ถ้าเป็นเป็นเกสรอันนี้ก็คือ
อืม อืม
ขีดละพันห้า
โอ้โห
กิโลละหมื่นห้า
อืม ขีดละพันห้านะครับพี่น้อง
ค่ะ
ไป ชมบรรยากาศสวนนะครับ
เดี๋ยวให้ดูต้นละจันนะคะ
อืม
เพราะว่าจะปิดไม่ทัน
เดี๋ยวกินไม่ทัน นี่ครับ ทุกต้นก็จะอย่างนี้เนาะพี่เนาะ เหลืองๆกันเนาะ
ค่ะเหมือนกันหมด
อืม อืม ขายเป็นจันก็มีนะครับถ้ามันสุกหมด <laughs> แต่ว่าตอนนี้ก็ อืม
รอให้แดดจะจัดค่ะ
รอให้มันแดดจะจัดก่อน
ถ้าแดดจัดจะตัดเลย
ค่าใจเย็นนะครับ
<laughs>
<laughs> อากาศวันนี้ปีนี้
ถ้าแต่รอบกับมาสวนกันก็ได้ค่ะ
อืม
เลือกเลือกได้อยู่
งากระสวนเลยครับ มาเลือก พอใจอันไหนก็ สั่งได้เลือกได้ครับ
โอ
อืม
เคค่ะลอง
เลือกได้ทุกสวน โอ้ยเลือกได้ทุกต้น ทุกจัน
นี่ก็สองสี่
ลูกอวบใหญ่ดีเนาะ เอ๊ะผมเห็นที่อื่นเขาเอาลูกมาลูกมันแหลมๆนะ
อันนั้นเป็นพ่อพ่อเม็ดจ้ะ
นี่ เออ
อันนี้เป็นเนื้อเยื่อ
มาเยี่ยมดูลูกมันกลมๆเนาะ
ค่ะลูกจะกลม
ที่อื่นที่อื่นผมจะเห็นลูกมันออกเหมือนลูกลักบี้แต่ลิ้มแหลมหน่อย
อันนั้นเป็นพ่อเม็ดคือเอาแต่นี่แหละก็กินแล้วเอาเม็ดไปเพาะ
อืม โอ้
จากมันก็จะกลายพันธุ์
แต่ตัวนี้มัน มันกลมๆมันจะออกกลม
มันมันจะกลาย
อืม
บางทีพ่อเม็ดนะคะบางทีก็ลูกใหญ่มาก
ครับ
ลูกใหญ่แต่บางทีมันก็จะฝาด
อืม
มันก็มีขายดีขายดีก็คือหวานดีกว่าแม่ก็มีค่ะ
กายดี ครับ
จ้ะแต่ส่วนมากก็คือถ้าเราทำอย่างนี้เนาะเพื่อการค้าแล้วก็เป็นเนื้อเยื่อมันจะดีกว่า
เนื้อเยื่อดีกว่า ใช่ เนาะ ลงทุนเนาะ
ใช่ค่ะ
ลงทุนค้าขายทำการค้า
ครั้งเดียวก็แล้ว แต่ถ้าปลูกแบบประดับก็เอาพ่อเม็ดไปปลูกก็ได้
ครับ
ปลูกตามบ้านตามอะไร
ตามจากต้นสองต้นเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ก็คือถ้าประดับก็สวยค่ะเพราะว่า
ใช่
ทรงเขาสวยเนาะ
ทรงเหมือนเหมือนปาล์มต่างๆกันเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอนมามีลูกอีก
แล้วก็
ยิ่งสวย
ใช่ อืม
อืม อืม ครับ
ตอนนี้ตัดไปแล้วค่ะจันของเราที่ตัด
โอ้นี่ไงจันไฮไลท์ไอ้
ใช่ค่ะเขามา
ที่ผมมาถ่ายตอนนั้นยังเขียวอยู่นี่ครับ
ค่ะ
ลูกค้าเอาไปแล้ว
เขามาแล้วที่เห็นก็คือแบบอย่างชอบมันใหญ่ก็เลย ขอเป็นเส้นก็เลยตัดให้เขาไปเลย
อืม อ๋อ ลูกค้ามากระสวนเลย
ใช่ค่ะ
อืม
มีมาก็มาแทบทุกวันนั่นแหละ
อืม
แต่ก็คือแบบเราก็วิ่งส่งเองด้วยส่ง ส่งตามตามบ้านนะคะ
อ๋อ
มีส่งตามบ้านรับออเดอร์ตอนเย็นตอนเช้าออกส่ง
ครับ
ค่ะกับ
ตามบ้าน
กล่องละ กล่องละร้อย
ครับผม
กล่องก็ห้าร้อยกรัมครึ่งกิโลนะคะร้อยหนึ่ง
ครึ่งกิโล
ค่ะแถมด้วย
โอ้ ได้หลายได้นี่
<laughs> แถมด้วย
อืม ไป อืม
อืม
หวานหวาน โอ้ตัวนี้ใหญ่อีกนี่นี่ อ๋อ
ขึ้นอยู่กับต้นต้นต้นแม่เขาถ้าแม่เขาอายุสี่ห้าปีสี่ปีขึ้นสามปีสี่ปีขึ้นจันทร์เขาก็จะใหญ่ตาม
อืม ครับ อืม
จ้ะถ้าถ้าต้นแม่อายุน้อยจันทร์เขาก็จะน้อยถ้าถ้าไอ เขามีจันทร์เยอะเขาก็จะลูกเล็กลง
ครับ
อาหารขึ้นอยู่กับอาหารนะคะ
แต่เราเราต้องเลือกไว้ไหมว่าต้นหนึ่งมีกี่จันเนี่ยพี่ หรือว่าออกมาเอาเราเอาหมดเลย
พี่เอา พี่เอาหมด
เอาหมดเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็บำรุงต้นเอา
บำรุงต้นเพราะว่าเราไม่ต้องกวนอ่ะเรามีขี้แพเยอะ
อืมมีปุ๋ย
อืมขี้แพเราเยอะว่าฝนใส่
ปุ๋ยผลิตเอง โอ้นี่เปียกๆเนาะ
ใช่ค่ะฝนตกใส่
ไม่โดนแดดเลยแดดมันมาทางนี้
ฝนตกใส่แล้วก็
อืม
เจอ
อืม ดู
ใช่ค่ะเสียหายอยู่พอสมควร
อืม โอ้ นี่นะครับ เกษตรกร อาศัยฝนฟ้าอาศัยนี่เนาะชาวนาชาวสวน ชาวไร่ อืม ถึงว่ามีน้ำลดจริงๆกับนู่นแหละ ตอนไม่อยากให้มีฝนมา
ใช่ปีนี้ฝนมาก
<laughs> ที่นี่ฝนมากทำนาก็ยาก
ใช่ค่ะ
อืม อืม
ค่ะชิมเลยค่ะเด็ดกินเลยค่ะเพราะว่าเหมือน
ครับผม นี่แหละขอพี่เขาเด็ดจากต้นนะครับ นี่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 เนี่ยทำเลยนี่
เหมือนกันทุกต้นค่ะ
นี่ นี่ครับขออนุญาตนี่ ฟังเสียง อือหือเม็ดร่อนดีเลยพี่เนาะ
จ้ะ
เม็ดร่อนดี
หวานเลยใช่ไหมคะ
หวานแล้วหวานแล้วตึง
หวานมากเพราะว่าต้นนี้พี่เอาเกลือโรย
อืม หืม
เอาเกลือโรย
อ๋อ
เกลือเกลือเก่งมาหนึ่งน่ะเกลือทั้งภูเขาน่ะ
เกลือเกลือทำกับข้าวเรานี่ไหม
ใช่ค่ะพี่เอาโรยฝั่งด้านนี้พี่พี่เพิ่งจะเอามาโรยเพราะว่า
อ๋อ เอาเกลือโรยมันไม่เค็มมันเลยหวาน
ยังไม่มี อืมมันเลยหวาน
<laughs> ถาม
ใช่
ถามแบบไม่รู้
เขาก็บอกว่าถ้าต้องการความหวานคือเอาเกลือมาโรย
<laughs> อ่า อืม
อ่าลองดูค่ะเหมือนกันทุกจานชิมชิมทุกจานเลยค่ะชิมทุกจาน
อืมเหมือนกัน หวานทุกต้น หวานทุกจัน เหมือนกันครับ ทุกจันเลยครับ การันตี อืม ถ้าไม่เชื่อมาชิมได้ก็สวนนะครับ นี่พี่เจ้าของสวนพี่สาวใจดีครับ อืม เปิดให้ดูทุกจันเนี่ย มารอบสองก็เกรงใจพี่เขา
มาเลยค่ะ
<laughs>
มาเลยแต่ถ้าจะมาก็โทรโทรนัดนิดนึงเพราะว่าบางทีอาจจะไปส่งลูกค้า
อืม ใช่ใช่อืม เบอร์โทรจะขึ้นให้เนาะ เบอร์โทรมีขึ้นให้ครั้งแรกครับก็กับเพจนะครับ เพจอินทผลัมพนมรุ้งนะครับ อืมพี่ชายไปไหน ไปตัดนี่นี่พี่ดอนไปตัด
ตักกฐินค่ะ
นี่นี่ ตัดกระถินเพราะว่าเลี้ยงแพะนะครับ
ใช่ค่ะ
เลี้ยงแพะเพื่อจะเอาปุ๋ยมาใส่ต้นอินทผลัมนี่ครับ นี่ครับ มาได้แล้วนะครับ ชมสวนครับ
ชิมฟรีค่ะ
ชิมฟรีครับ วันนี้ก็ชิมไปหลายลูกแล้ว หวานติดคอเลยเนี่ย
หวานความดันทานได้ค่ะ
ใช่ใช่ทานได้น้ำตาลอืมชอบอือหือวันนี้จะเปิดเยอะไหมเนี่ย <laughs> เปิดไล่กันนี่บางวัน
จะเปิด เปิดให้ถ่ายรูปก่อนค่ะ
โอ้โหอืมอืมร่วงเยอะ
ใช่ค่ะ
อืม มาถึงสวนสักทีก็ต้อง จัดไปเป็นของฝากได้นะครับนะครับ จะฝากเป็นจัน <laughs> เดี๋ยวเอา อืม
แต่แบบนี้ก็สวยนะคะ
ครับสวยสวย
ลูกนี้เราเราค่อยกินทีหลัง
ใช่ใช่
ถ้าแบบนี้คือมันมันจะแบบ
เป็นเส้นดีกว่าเนาะ
เราจะไปแขวนเอาไว้ได้นานนะคะ
อืม
ถ้ากินไม่หมดก็ใส่ฟิตเลยเอาลองชิมลองชิม
ว้าว อืม
จันนี่ดูก่อนค่ะ
โอ้
ลองชิมดูก่อน
ชิมเยอะเลยนะพี่
เอาเลยค่ะไม่เป็นไร
อืม
มามากินชิมให้อิ่มก่อน
ชิมได้เด้อทุกคนเด้อที่มาครับ
ชิมอิ่มก่อนค่อยซื้อก็ได้ค่ะ
อืม กันเองครับ อืม
เป็นยังไงหวานไหมต้นไหนหวานเลือกเลยค่ะ
อืม หวานหวาน
เลือกเอาที่มันหวานจัด
อืมอืมอืมจานนี้
เอาจานนี้ใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะเอาขั้นไก่มาตัดให้
ครับ อืม อืม ไป เดี๋ยวชมบรรยากาศนะครับ
เอาเลยค่ะ
ที่เขาเอากรรไกรมาตัดไง โอเค อืม ว้าว นะครับบรรยากาศ สุกแล้วนะครับอินทผลัมพนมรุ้งครับ นี่ ติดเขาเลยครับ แวะมาได้นะครับ อืม นะครับ ติดเขาพนมรุ้งครับ อืม พี่เขาอยู่สวนทุกวันนะครับ อาจจะอาจจะ ไปส่งของให้ลูกค้าก็โทรมาก่อนนะครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้นะครับ นี่ครับ อือหือ งานนี้ไฮไลท์นะครับนี่ ยอดครับ อืม จานนี้สุดยอดเลยครับจานนี้ นี่ครับพี่เขาเปิดไว้ เปิดให้อากาศ ระบายนะครับเพราะว่าฝนตก ถ้าไม่เปิดนี่มันจะนะครับเน่านะครับแล้วก็จะติดกันนะครับ อืม โอ้ ใหญ่มากใหญ่มาก ไปครับไปดูครับนี่จานนี้ด้วยครับ นี่ครับ เหลืองทุกจันแบบนี้แล้วนะครับ นี่ครับ เหลืองทุกจันนะครับ แต่ว่าพี่เขาก็เปิดออกเป็นบางจัน เพราะว่า เดี๋ยวฝนตก เก็บไม่ทันครับ ฝนตกทุกวันเลยครับช่วงนี้ นี่ครับ โอ้นู่นครับ ไปครับชมครับ นี่ครับ เหลืองครับ ทุกจันเป็นแบบนี้ครับ อืม นี่ครับ มาได้นะครับ อืม อืม เหลืองมาก เหลืองมาก อืม อืม นี่ครับ สนใจสั่งซื้อก็ทักเข้ามาในเพจหรือว่าโทรสั่งนะครับ ตอนเย็นพี่เขาก็จะรับออเดอร์นะครับ ตอนเช้าก็จะไปส่ง ส่งเคอรี่แล้วก็ ส่งตามบ้านนะครับ นี่ครับ ทุกจันทร์ก็จะเหลืองแล้วนะครับ แต่สุกไม่พร้อมกันครับ เพราะว่า ฝน ตกนะครับ นี่ครับ ช่วงนี้ไม่โดนแดดนี่ครับ ใหญ่ๆเท่านั้นเลยครับ สวนอินทผลัมพนมรุ้งนะครับ ใกล้ๆนี่นะครับ ใกล้ติดเขาพนมรุ้งนี่นะครับ ครับ กันใหญ่ๆเท่านั้นเลยครับ อืม ยอดครับ กำลังตัดนะครับ อันนี้ เออ โอ้ มาก นี่ครับ กำลังตัด เดี๋ยวจะชิมกาต้นดู ขออนุญาตนะครับ ต้นหนึ่งอันหนึ่งชิมนะครับ <laughs> กรอบไหมครับ ฟังเสียงครับพี่น้อง อือหือ เม็ดร่อนดีมากเลย นะครับ ลูกมันจะกลมๆนะครับ อืม เกือบกลมครับ แวะมาเที่ยวมาชิมมาชม มาช็อปมาถ่ายรูปได้นะครับ พี่เขาอยู่ทุกวันนะครับ แต่ ต้องโทรมาก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าบางทีพี่เขาออกไปส่ง ของให้ลูกค้า ส่งอินทผลัมให้ลูกค้านะครับ นะฮะทักเพจแล้วก็ เบอร์โทรเดี๋ยวขึ้นให้นะครับ อันนี้มารอบที่สองนะครับ <laughs> รอบแรกก็มาตอนยังเขียวๆอยู่ อันนี้ก็สุก นะครับ จันใหญ่ๆนะครับสิบโลไปเลยครับ นะครับ นี่ ครับ อันนี้ก็ใหญ่ครับนี่ นี่ครับ อืม นี่ครับ สุดยอดครับ อืมครับ นี่ครับครึ่งกิโลนะครับ ห้าร้อยกรัมถึงร้อยนะครับ ที่ทำเป็นแพ็กเกจแบบนี้ด้วย แต่ก็นี่
อันนี้คือหนึ่งกิโลค่ะแถมลูกค้าถึงถ้าลูกค้ามาถึงสวนแถมด้วย
หนึ่งกิโลนะครับ แถมด้วยนะครับนี่ครับขอบคุณพี่ครับนี่ครับหนึ่งกิโลแล้วก็แถมด้วยนะครับ อันนี้เป็นแบบเส้นเนาะ
ค่ะ
ตัดแบบเส้น ราคาเดียวกันเนาะพี่เนาะแต่นี่พี่เขาแถมให้ โอเคขอบคุณครับพี่ อ่ะฝากฝากพี่อ่ะ ฝากสวน
อืม ค่ะ
ใครสนใจอะไร
ใครสนใจที่จะมาเที่ยวนะคะ ช่วงนี้มีให้ชิมที่สวนนะคะ ชิมให้ถูกใจก่อน ต้นไหนหวานทลายไหนหวานค่อยเลือกซื้อ
โอเค นะครับชิมชิมให้พอใจก่อนนะครับชิมได้เลยนะครับ พอใจทลายไหนจันไหนก็ซื้อได้ครับโอเคครับพี่ขอบคุณมากนะครับพี่วันนี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ฝั่งโน้นเขาอังคารครับฝั่งโน้น นี่ครับ บรรยากาศสวนสะอาดสะอ้านนะครับ อืม แวะเที่ยวแวะชิมแวะชมได้นะครับ อืม ชิม ชิมก่อนได้ เลือกชิมได้ทุกจันนะครับ พอใจค่อยซื้อนะครับนี่ ตรงนี้ครับ วันนี้อลังการมากเลย นี่ครับบรรยากาศสวน ติดเขาพนมรุ้ง ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube กินเที่ยวเล่น Channel ด้วยนะครับ อันนี้นะครับมาเที่ยวสวนอินทผลัม ที่เราเคยสัมภาษณ์นะครับตอนนี้สุกแล้วนะครับ เชิญทุกคนมาเที่ยว ชมชิมได้นะครับนี่ครับชิมได้ทุกจาน ถูกใจค่อยซื้อนะครับ เชิญทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ ครับ เทปจอนใหญ่ๆนะครับ นี่ครับ อือหือ ไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ เปิดออกแล้วครับ นี่ครับ มาเที่ยวชมสวนนะครับวันนี้ พี่เขาเปิดออก นะครับ ให้อากาศถ่ายเท หลังจากฝนตกนะครับ กันลูกเน่านะครับ แต่ก็ลูกไหนเน่าก็จะ เอาออกนะครับเพื่อไม่ให้มันติด ติดเชื้อกับลูกอื่นนะครับเพื่อไม่ให้ให้ไม่ให้มันเน่ารวมกับลูกอื่นครับ นี่ครับ เปิดไว้ครับ สู โอ้โห นี่ครับเยอะแยะเลยครับ พันบาฮีสีเหลืองเหนือเยื่อครับ นี่ครับ นี่ครับ ยอดเลยครับ อืม ไปครับ นี่ครับ อืม